สวัสดีทุกคนวันนี้ <laughs> ฉันไปตลาดเบญจวรรณมาอีกแล้ว และตลาดโรงเกลือโอเค ที่สระแก้ว นี่ฉันเพิ่งจะล้างหน้าโอเค จะบอกว่าฉันได้อะไรมาอุ้ยได้เยอะมาเยอะมากโอเค อีลูกก็ได้มา ลูก อันนี้ของผัวก็คือของทุกคนในนี้ก็คือรวมๆกันมาอีผัวซื้อมา เออ <coughs> ก็คือ วันนี้ ไม่ได้ คือกลับมาทุกคนแบบว่า คือไม่ได้มีเงินไปเลย มีตังไป200แล้วไปแลกเงินที่ธนาคารโอเค ก็คือแบบ เฮ้ยแกฉันจะเล่าอะไรฟังว่า พอฉันออกมาจากธนาคารก็มีคนมาเต็มเลยไปมอไซค์อะไรมาเต็มเลยพอฉันออกมาก็เหมือนเขามาดูอะไรวะ แล้วเขาบอกว่ามาฝากเงินฝากเงินอะไรอะไร <laughs> ฉันก็ไม่รู้อ่ะ เออแก เออ คนแบบมอไซค์มาเต็มเลยไป หรือว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่น่าใช่อ่ะ เออ แล้วทีนี้ก็เลยออกมาพอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ออกมา โอ๊ยโทษเด้อ นี่ที่ฉันซื้อมาใหม่ที่เขาไป แล้วสร้อยพระ โอเคสร้อยเงินพระ สร้อยเงินแต่เป็นพระ โอเค ฉันก็แบบว่านะ ฉันก็เลยแบบว่า เออ ประมาณนี้อาจจะเล่าเรื่องที่กัมพูชา ก็คือเห็นขอทานที่แบบว่า อยู่ตรงข้างๆโรงแรมก็เลยให้เงินเขาประมาณเท่าไหร่ เออ ไม่รู้กี่ดอลลาร์ประมาณเนี้ย ไม่ถึง5-6 ดอลลาร์มั้งเออ ก็เลยแบบ คือเห็นเขามีลูกมีอะไรเงี้ยไงก็เลยแบบเออสงสารก็เลยให้ลูกเอาไปให้เขาอะไรเงี้ย เนาะคนเราชีวิตต้นทุนไม่เหมือนกันถูกไหมเออคนรวยคนจนอะไรงี้เนาะ คือก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าไม่ดราม่าเนาะเออเดี๋ยวก่อน อันนี้บอกไว้เลยสำหรับคนดราม่าอะไรเงี้ย คือก็คือแบบว่า แล้วก็มีพระมาแบบ มาขอบิณฑบาตก็เลย เออใส่เงินไทยไป100 บาทก็คือนั่นแหละแต่พระก็คงไปแลกได้หรอกมั้ง เออ ก็เลยประมาณนี้ อันนี้ของอีผัวมาทำรีวิวกัน โอเค Let's make review อันนี้ husband one โอเค very cheap โอเค ก็คือแบบเนี่ย ผัวไปซื้อทุกคนมันเป็นร้านขายส่ง คือร้านขายส่งร้านขายอะไรเงี้ย คือเพลินมากวันนี้แล้วคนก็เยอะมาก โอเค นี่นะ แล้วก็ ฉันก็ได้ อันนั้นมา ด้วย อันนี้กางเกงยีนของอีผัวเด้อ ซื้อมาเด้อ เกงยีนของอีผัวซื้อมา ฉันซื้อให้ลูกตัวหนึ่ง ทุกคน150โอเค เออถูกมาก แล้วก็ อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อยืดผัวซื้อลูกอ่ะ ผัวซื้อลูกตัวหนึ่งสีดำ ลูกใส่ประมาณนี้สีดำสีเทาสีคลาสสิกก็คือเขาใส่ประมาณนี้ต้องเข้าใจ แม่ซื้อสีสุดฉาดแล้วเขาไม่ใส่โอเค อันนี้ของอีผัว ซื้อมาเขาเท่าไหร่ของเขาก็ไม่รู้แหละ แล้วทีนี้แกไปร้านที่รองเท้า100กว่าบาท ใกล้หมดแล้วแต่นี่ของผัว200กว่าบาทก็คือ200กว่าบาทประมาณเกือบ300 ของผัวได้มาคือแบบซื้อไปใส่เองอ่ะ ก็ประมาณนี้ โอ้ยกูน่าคุยว่ะ <laughs> ซื้อไปใส่เอง Sorry มันก็คือ we like to buy แบบว่า shoes from here คือ cheap โอเค แบบว่า that's why อันนี้ husband one husband got two I bought two too I bought two แล้วก็ มีกางเกง อันนี้ของอีผัว อันไหนของลูกรีบมีไหม กางเกงของอีผัว อายลูก แม่บอกว่าอย่ากินน้ำที่วางไว้มันก็กินอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่ฉันได้ อันนี้ กางเกงยีนเท่าไหร่ 150เป็นฉันน่าจะใส่ได้แหละฉันคิดว่าแต่ว่าฉันซื้อมาเผื่ออีลูกจะใส่อะโอเคมันใส่สีนี้ ฉันอะไม่ได้ซื้อให้ฉันหรอกฉันซื้อแต่ฉันอะซื้อมาเผื่อลูกโอเคว่ามันอาจจะใส่สีนี้ปะ ขอโทษนะพูดไม่ชัดก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบบคือ นึกไม่ออกก็จะนึกไม่ออกเลยถ้าพูดได้ก็จะพูดยาวได้เลยโอเคประมาณเนี้ยโอเคสมองคือแบบนะ เนี่ยทุกคน150เป็นขาจำแก ฉันจะใส่ได้ไหมแต่คนขายบอกว่าน่าจะใส่ได้มัน XL มันน่าจะใหญ่แล้วอะ ฉันชอบสีมันฉันเลยซื้อฉันไม่เคยมีใส่กางเกงยีนหรอก เพราะว่าแบบฉันไม่ค่อยแบบชอบใส่กางเกงยีนมันคือมันหนาเนาะ กางเกงยีนมันหนาฉันก็เลยไม่ค่อยใส่ แล้วก็ กระเป๋า ไม่รู้เนาะเขาบอกว่าพี่เนี่ยจาก300เนี่ยเราลดแล้วนะเหลือ100เดียว100เดียวแกแบบ ฉันก็ซื้อมาอย่างเยอะเลยกระเป๋าฉันแบบชอบเปลี่ยนนะนี่นะ ชอบเปลี่ยนนี่ฉันก็ซื้อมาตลอด แกมันคืออะไร อันนี้มันคือคลิปลิงก์ แต่ว่ามีสายด้วยนะ สายมันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ฉันซื้อประมาณนี้ โอ้ย <coughs> เขาจะมีสาย <coughs> ของเขาเป็นกระเป๋าสีแดง ฉันไม่รู้ว่าโอเคไหมแต่ฉันว่ามันน่าจะโอเคอยู่ ก็คือกระเป๋าอะมันใบฉันว่ากระเป๋าที่ฉันซื้อมันใบเล็กฉันก็เลยไปซื้อ อันนี้มาก็มีป้ายราคาแหละเขามันลดราคา ฉันก็ประมาณนี้ ฉันก็ว่ามันน่าจะโอเค มันมีสีฟ้ากับสีนี้ฉันก็เลย สีแบบน้ำเงินอะกับสีนี้ฉันก็เลยเอาสีนี้แล้วก็เสื้ออีลูกซื้อเสื้อให้อีลูก ซื้อ หลอดไฟไปติดที่บ้านหน้าบ้านโซล่า เป็นโซลาร์เซลล์โอเค ได้มา2กล่องอีผัวซื้อฉันซื้อไปแล้วอันหนึ่ง อันนี้อีผัวซื้อโอเค ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ซื้อ จะเอาสีขาวนั่นแหละสวยๆแต่ว่ามันไม่มีทุกคน คือเขาไม่มีของให้เราก็เลยได้แบบนี้มา แล้วก็ เสื้อลูกซื้อให้ลูก2ตัวตัว150ก็ ใหม่เลยนะ ประมาณนี้ วัยรุ่นใส่เนาะ แล้วป๊ามันซื้อให้ตัวหนึ่ง คืออีลูกก็ได้เยอะมากเลย มันไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่โอเคแบบ มันเป็นคนที่เลือกมากอีลูกอะโอเค อันเนี้ยแม่ของนุชา เนี่ย มันชอบใส่ประมาณเนี้ยเสื้อสีดำเทาสีแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะแก อันเนี้ยมันเป็นเสื้อเหมือนผ้าเย็นฟอกนะ สีดำ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็รองเท้าฉัน แอร์ <laughs> ใส่ได้พอดี คู่เหมือน2คู่สุดท้ายแล้ว ทีนี้ก็เลยเอาคู่นี้มาทุกคน ใส่ได้พอดีกับใส่ไม่ได้ เกือบหาใส่ไม่ได้ มันเท่าไหร่100กว่าบาท100กว่าบาทใส่ได้พอดี โอเค This is the last one โอเค ประมาณนี้ ตรงที่เขาใส่ได้ก็หมดกระเป๋าฉัน ซื้อหน้ากากให้อีลูก มันน่าจะแพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่นแพ้อากาศลูก เวลาเดินต้องใส่หน้ากาก คือมันแพ้น่ะ ก็คือซื้อหน้ากากให้ลูก because my son allergy the weather โอเค <coughs> allergy the weather since นั่นแหละ from Cambodia นั่นแหละ ก็คือ ซื้อนี้มา 25 บาท ทิชชู่ เพราะว่า ไม่มีทิชชู่ก็เลยซื้อมาไว้เก็บเลย อันนี้เสื้อของ อีแม่ของฉันเอง ตัวร้อย โอ้ย เดินผ่านลืมซื้อ ตัวละ100ทุกคน ผ้าดีมาก ผ้าดีมากตัวละ100ตัวร้อยลายการ์ตูน ก็เลยซื้อมา2ตัว อันนี้ไซส์ L จะใส่เป็นรัดรูปอะ เพราะว่าเสื้อฉันแบบเหมือน โดนขโมย <laughs> เดี๋ยวเสื้อโดนขโมยตั้งเยอะ ก็เลยต้องซื้อเสื้อใหม่ ก็จะเปลี่ยนโทนสีนิดนึง แล้วก็อะไรอีก จะหมดแล้วทุกคนก็คือแบบเฮ้ยจะได้มาประมาณนี้ มี ตรงนั้นเป็นแสงเนาะ มันเป็นเหมือนแปดเหลี่ยมเข้ามาเนาะ อันนี้ของอีลูกมันอยากใส่แบบป๊ามัน แม่เอาขาแบบเอาแบบนี้ แบบป๊ากางเกงช้าง 100ตัวร้อย แล้วก็อันนี้ป้ามันซื้อให้อีกตัวหนึ่งก็เป็น3ตัววัยรุ่นได้3ตัว
7.9.
ป้าแล้วอยู่ได้เช็คว่าทีเชิ้ตมันโอเคไหม
Press and hold the phone button.
สรุปฉันก็ได้สีแดงกระเป๋าสีแดงโอ้
Just starts flashing.
คือมันมีแค่สีนี้ทุกคนสีอื่นไม่น่ามีละ
Press 7.9 on whatever you choose. I press the phone button again, and that's it.
เสื้อวัยรุ่นเขานั่นน่ะ
Turn it back.
อันนี้แม่ใส่ไว้กับเสื้อ3ตัวนี่เลยนะจะได้หาง่ายๆลูก เสื้อของลี่อ่ะ
Okay,
อันไหนวะ แม่ใส่คนเลยนะ3ตัว แล้วก็ซื้อแค่นั้นแหละก็ไม่ค่อยซื้อเยอะ ฉันก็ซื้อแค่นั้นจะไปหาเสื้อสีเขียวมันมีแต่เป็นลาย soldier
7.9 again.
เป็นลายทหารที่แบบ
Press and hold the phone button.
ถือ ปืนลายทหารนะ ก็เลยอยากได้ตัวนั้นแหละใส่แต่ว่า มันไม่มีไซส์มันเป็นไซส์เล็กไซส์ M หรือเท่าไหร่ นี่หมดแล้วนะเนี่ย มี180หมดแล้ว <laughs> ซื้อนั่นซื้อนี่ไป ยังไม่ได้เติมการ์ดเลยเดี๋ยวค่อยเติมการ์ดเถอะ ก็ไม่ได้ <coughs> ใช้แต่เน็ตที่โรงแรมทุกคน <coughs> เอ้าแม่เริ่มไอแล้วเนี่ย ใช้แต่เน็ตที่โรงแรม ไม่ได้เติมตังค์ยังไม่ได้เติมตังค์เราก็เติม อันนี้ก็คือโซลาร์เซลล์ เนี่ยป๊าเป็นไรแบบนี้3ดวงก็น่าจะพอแล้วหน้าบ้าน จะซื้อ big one big light แบบ he say ว่า 300 แต่ว่า I จะ buy เนาะ แต่มันก็น่า อันนั้นเนาะ เท่าไหร่มัน300อันใหญ่อะทุกคนที่เป็นสปอตไลท์อะ แต่ก็อยากติดจากข้างหลังบ้านมาข้างหน้าบ้าน แล้วป้าเวลามันหมดมันจะอันนั้นได้ยังไงอะ เซนเซอร์มันจะเสียอะไรอย่างงี้ไหม ก็คือนี่ก็คือรีวิวนั่นเอง หมดไปแล้วฉันหมดไปประมาณ1,000กว่า วันนี้หมดไป1,000กว่าแต่ก็ได้หลายอย่าง ก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวจะไปรอบสองตลก อันนี้รอบแรก อันนี้ first time จะ go back to second time <coughs> แต่ฉันว่ากระเป๋าก็คือแบบ ฉันไม่รู้ว่าใส่ได้ไหม จะไม่ได้ซื้อมาให้ตัวเองหรอกซื้อมาให้ลูก มันฉันว่ายูนิเซ็ก แต่ไม่รู้ลูกจะใส่ได้ไหม โอเค ทุกคนก็จะประมาณนี้ แค่นี้ก่อนสวัสดี จบการรีวิวแล้วเพียงเท่านี้